สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า All New Ford Everest ค่ะ 2.0 Titanium นะคะ 2WD ค่ะ ตัวรถปี 2022 นะคะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีน้ำตาลนะคะกับตัวโฉม Next Gen นะคะ Ford Everest เนาะตัวกระจังหน้าเขานะคะจะแต่งสไตล์รังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว กล้อง 360 องศาค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED เช่นกันนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2022 นะคะปีเดียวกับตัวรถเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ขอบ 20 นะคะ เดิมๆออกโรงงานเลยนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัวกล้องนะคะ มองข้างให้นะคะ ในส่วนของตัวกล้องก็อย่างที่บอกเลยเนาะ มีให้ 360 องศานะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือนนอกเลนให้แบบนี้ด้วยเนาะ ในส่วนของตัวมือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมค่ะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้าเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้า 4 บานนะคะ มาพร้อมกับตัว central lock นะคะ แล้วก็มีตัวปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็น Multi Function ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ทางด้านของตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ ตัวนี้มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงตัว parking sensor เนาะ ตัวด้านบนนะคะก็จะมีเป็น moonroof ให้นะคะ ในส่วนของ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ มีเป็นตัวซันรูฟให้สำหรับในส่วนของห้องผู้โดยสารอีกด้วยนะคะ ตัวรถใหม่มากๆนะคะ ลูกค้า เพิ่งเข้ามากันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น ตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวภายในเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าสภาพเบาะคือใหม่มากๆเช่นกันนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำเลยเนาะภายในห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ USB นะคะ หรือแบบหัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ มีสลูปให้บานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็ สวยงามมากๆนะคะ และที่สำคัญตัว Ford Everest นี่คือแน่นหนึบมากๆด้วยเช่นกันนะคะขับไปนี่คือสนุกแน่นอนนะคะ ตัวด้านหลังเขามีกล้องมองหลังให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝาท้ายเป็นเปิดปิดแบบออโต้นะคะ ไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเนาะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวเครื่อง 2.0 ดีเซลนะคะ ลูกค้าเขามีแอร์ราวให้รอบคันนะคะ แล้วก็เพดานเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รวมไปถึงตัวเบาะเขาสามารถพับระนาบนะคะ นอนไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้คือหารถครอบครัวไว้เที่ยวหรือไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้ามีให้เลือกทุกแบรนด์เลยนะคะ นี่นะคะภายในของเขาคือตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ตัวภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Ford Everest 2.0 คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ ภายในกว้างขวางนะคะ ก็สวยงามนะคะ สุดหล่อนะคะสำหรับตัวEverest เนาะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือนัดดูรถหน้างานได้เลยค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถนะคะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ